สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ 4 มกราคม คุณได้ไพ่10เหรียญกลับหัว ส่วนเขาได้ The Devil นะคะกลับหัวเช่นเดียวกัน คนมีคู่วันนี้นะคะ ปัญหาต่างๆ อาจจะยังแก้ไขไม่ได้นะคะ ยังคงต้องเผชิญกับปัญหาต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือว่าความสัมพันธ์นะ อดทนนิดนึงนะคะ แฟนได้ Devil กลับหัวแปลว่าพลังงานเขาจะดีขึ้นนะคะ เขาอาจจะแก้ไขปัญหาส่วนตัวได้ ก็เรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเดี๋ยวค่อยเคลียร์ใจกันมาหลังก็ได้ มีไพ่ If you believe แล้วก็ give relationship a chance แปลว่าความสัมพันธ์นี้ยังไปกันต่อได้ยาวๆ ถ้าคุณยังมีความเชื่อมั่นในตัวกันและกัน แล้วก็ความรักอยู่นะคะ คนโสดสนิทวันนี้ยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะ เพราะว่าตัวคุณยังมีปัญหาส่วนตัวอยู่ แล้วก็คนที่จะเข้ามาเนี่ยเคยเป็นคนเจ้าชู้มาก่อน เดี๋ยวรอให้พลังงานดีกว่านี้ก่อนนะคะ ค่อยสละโสด ค่อยออกมองหาความรักความสัมพันธ์น่าจะดีกว่านะคะ จักรวาลเนี่ยจะส่งคนที่ใช่มาให้เองนะคะ ซึ่งก็เป็นเวลาไม่นานนะ